สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจาก มีข่าวข่าวที่ จะมาพูดคุยกันมีประเด็นที่จะมาพูดคุยกันครับ ก่อนที่ ผม จะออกคลิปนี้ครับ เมื่อวานนี้ ก็มีการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานี ก็ได้ทราบผล และก็ได้ทราบว่า ใครได้เป็นนายกอบจ.จังหวัดปทุมธานีเรียบร้อย หลายคนอาจจะถูกใจหลายคนออก อาจจะผิดหวัง เชียร์ใครก็ว่ากันไปนะครับ มันมีประเด็น นะฮะว่า อะไรมันเกิดขึ้นที่ปทุมธานี ทำไมมันพลิกโผ ทำไมมันเป็นแบบนั้นครับ ผมก็ไม่ได้มองแบบว่าชาวบ้านเขามองซะด้วย ในฐานะคนที่เคยวิพากษ์วิจารณ์เรื่องต่างๆที่นอกกรอบอยู่พอสมควรครับ ก็แสดงความเสียใจครับสำหรับพี่แจ๊ดนะครับ แสดงความดีใจกับคนได้นะครับลุงชาญใจดีเขาบอกงั้นนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาหรอกนะฮะ ผมมาพินิจพิเคราะห์ดูแล้วนะครับก็คงจะได้เห็นว่า <laughs> ถ้ากลับกัน นะครับในชั่วโมงที่ชัดเจนของพี่แจ๊ดเองเนี่ยครับ ชัดเจนกับพรรค ว่า จะลงในนามสีเสื้อของพรรคเพื่อไทยนะครับ ผมเชื่อว่าคะแนนจะขาดมากกว่านี้นะ ในตาม ที่ผมดูนะ ถ้าพี่แจ๊ดเองลงเพื่อไทย นะครับ ถ้าชัดเจน คะแนนเนี่ยฮะทิ้งกันเป็นหมื่นนะเชื่อ นะตามตาม ที่ผมดูนะสถานการณ์ที่ผมดูนะ แต่เนี่ย มาเป็นลุงชาญ ลุงชาญ พอผมมาปุ๊บก็สวมเสื้อพรรคเพื่อไทยครับ ในแนวของการบริหารพรรคทำพรรคครับเขาก็ต้องเอาคนชัดเจนผมพูดมาแล้ว คลิปก่อนๆผมก็พูดครับ เขาจะไม่เอาคนที่ไม่ชัดเจนครับ ในเรื่องของการลงสมัครนะ ในรูปแบบของของการลงสมัครนี่ครับเขาต้องชัดเจนว่าคุณลงในเสื้อไหนนะครับ คุณมีฐานเสียงยังไงกับการคัดสรรมาเนี่ย แล้วได้การสนับสนุนจากพรรคเพื่อไทยครับ ได้การสนับสนุนจาก ต้องบอกว่าตระกูลชินวัตรด้วย และหลายคนก็หยิบประเด็นนี้ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นมิตรเก่ามิตรใหม่ครับ ก็หยิบประเด็นนี้ขึ้นมาบอกว่า พันตำรวจโททักษิณชินวัตรหมดมนต์ขลังแล้วไปอ้อนคนปทุมครับ แล้วก็ผมเชื่อด้วย ประสบการณ์ที่ผมเกิดขึ้นมาเนี่ยที่อยู่ในวงการเนี่ยว่า ถ้าลุงชาญไม่ได้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรไม่ได้ตระกูลไม่ได้พรรคเพื่อไทยนะฮะลุงชาญแพ้หลุดลุ่ยผมบอกเลย แพ้หลุดลุ่ย มีหลายคนครับอยากให้พรรคเพื่อไทยแพ้ จะได้สมน้ำหน้า จะได้ต่อว่าติติงพันตำรวจโททักษิณชินวัตร จะได้ยำใหญ่ตระกูลชินวัตรครับ หลายคนไม่จริงหรอกมั้งครับจริงครับต้องบอกจริง นะครับมันมีคนคิดแบบนั้นจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นมิตรเก่าหรือมิตรใหม่ก็แล้วแต่ครับ มีครับ ที่ผมพูดในตรงมากแหละ นะฮะ พอลุงชาญใจดี ในนามใส่เสื้อพรรคเพื่อไทยลงนี่ครับ เงียบ หักปากกาโพ หักปากกานักวิพากษ์วิจารณ์ครับ ผมคุยกับคนรู้จักกันครับ อยู่ในพื้นที่ ปทุมธานีครับ คุยสองครั้งสามครั้งครับ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งก็คุยกันครับ ผมถามบอกว่า ผมถามอย่างนี้นะ ผมถามบอกเป็นไงพี่ ใครมา และคำสุดท้ายที่เราคุยกันก็คือว่าสูสี นะ แล้ว คนที่ ผมถามก็คือทีมงานของ พี่แก๊ส เออ อดีตนะไม่ใช่ตอนนี้ครับ <laughs> ไม่บอกใครก็แล้วกันนะครับเออผมถาม เราก็ลงมติเหมือนกันว่าสูสีมากครับคะแนนไม่ขาด พันกว่านี่ไม่ขาดครับ แต่ก็ถือว่า ชนะแหละชนะคะแนนเดียวนี่ก็ชนะครับ พี่แจ๊ดเองก็เป็นนักเลงพอครับต้องบอกว่าเป็นลูกผู้ชายพอก็บอกว่าไม่ติดใจ ช่างมัน นะ นะผมรู้ว่านิสัยพี่แจ๊ดเป็นไงครับ ส่วน ที่มีการจับได้ ว่าไปซื้อเสียงครับ ยืนแจกโบชัวยืนแจกเงินกับข้างป้อมนะ ถามผมในฐานะคนที่เคยไปหาเสียง คนที่เคยเป็นตัวแทนพรรคการเมืองครับ ที่สมุทรปราการเนี่ยผมเป็นประธานตัวแทน พรรคการเมืองเลยซ้ำไปครับ เพราะว่าพรรคการเมืองไม่มีสาขาต้องเป็นตัวแทนครับ คือมันง่ายไปอ่ะผมบอกเลยนะ มันง่ายไป ไปยืนแจกกันข้างป้อม เอาโบชัวเนี่ยเราไปแจกเงินนี่ครับมันง่ายไป ผมเชื่อว่า เอฟ ซี เนี่ยที่ฟังผมในคลิปนี้ ต้องเอะใจแหละครับ อ่ะถ้าบอกง่ายๆเลยครับ ระดับอ่ะ เขาก็มองว่าอีกพรรค เบอร์ที่ได้นี่ด้วย เออ ผมไม่ได้บอกว่าไอ้นี้นะที่เขาบอกว่าเนี่ยมีเบอร์ที่ได้นี่นะ เอาเงินไปแจกครับโบชัวด้วยครับ มันก็เลยว่า โห ถ้าจะให้ทั้งทีระดับลุงชาญนี่ครับทำแบบนี้เหรอ ไอ้นี่จริงไม่จริงนะไปไปสอบถามกันเองนะแต่ว่า พูดถึงความนึกคิดของผมเลย ระดับเพื่อเพื่อไทยเนี่ย จะเสียเงินซื้อเสียงเนี่ยพอบอกนี้บอกงี้นะผมไม่ได้บอกว่าเพื่อเพื่อไทยซื้อเสียงนะ เออ เขาจะมาทำแบบนี้เหรอ คุณเล่นการเมืองมากี่ปี คุณอยู่ในวงการการเมืองนี่กี่ปีครับ ชั่วอายุคนแล้วใช่ไหม บางคนตายไปแล้วก็มีใช่ไหม มันง่ายเกินไปอ่ะ ผมก็เลยไม่ให้ความสำคัญในส่วนนี้ก็ที่ผมออกมาคือชี้แจงให้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่รับฟังผมอยู่เนี่ยให้ เอฟ ซี ของผมเนี่ย ได้คิดครับ ได้เอะใจว่า มันมีเหรอครับ ไปแจกเงินข้างป้อมยามนะ ใครเข้ามาก็ให้เงินใครเข้ามาก็มีครับ ตำนานเขาก็มีอยู่แล้วคืนหมาหอน คืนหมาหลับว่าไป นะฮะ นั่นนะ ก็คือเขาก็ต้องกระซิบกระซาบในการให้ ที่คนจะซื้อครับ ถ้ามีเงินด้วยโง่ด้วยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ นี่คือบริบทหนึ่งที่ผมออกอยากมาพูดครับ แต่ในครั้งนี้กับ หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์บอกว่าเอาละเว้ย เหมือนมันย้ำคิดย้ำทำอ่ะ คนที่รอจะซ้ำก็มีครับมึงเซเมื่อไหร่กูจะเตะจะถีบมึงทันทีครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ย ต้องบอกศัตรูเยอะครับ คนที่จะเงื้อหมัดหมัดมาครับคนที่จะ เขาเรียกว่ายกขาจะมาเตะก้านคอครับ ยกขาค้าง สตาร์ทใหม่ๆผมติดตามมาตลอดว่าพี่แจ๊สนำ คือบางจังหวะบางบางพื้นที่ก็ว่ากันไปครับ แต่นึกอยู่ในใจเลยอยู่แล้วว่ามันสูสีคู่ขี้ แต่ถ้ากลับกัน ไม่ใช่ลุงชาญ คนที่ใส่เสื้อพรรคเพื่อไทยถ้าเป็นพี่แจ๊สใส่เสื้อพรรคเพื่อไทยนะครับ ผมว่าอย่างน้อยขาดไม่ต่ำกว่า สองหมื่น สามหมื่น พี่น้องเชื่อไหมล่ะ แต่จะไปตำหนิพรรคเพื่อไทยเขาก็ไม่ได้ เขาเป็นพรรคการเมืองในสนามนี้เขาก็ต้องแข่ง เพราะเขาหลีกทางมาหลายหลายสนามแล้วครับ เขาคุยกัน เขาบอกว่า เป็นเสื้อสีน้ำเงิน ก็หมายความว่า ตามกระแสข่าวนะผมไม่ได้บอกว่า พี่แจ๊สไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะ นะ ก็คือ เป็นเสื้อสีน้ำเงินคือพรรคภูมิใจไทย สนับสนุน แต่ลูกชายพี่แจ๊สเองเนี่ยครับ อยู่พรรคก้าวไกล นะดูให้ดีนะ คนก็มองว่า ถ้าเพียงพล้ำเมื่อไหร่ครับพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยฮะเพียงพล้ำในปทุมธานีเมื่อไหร่ครับ ก็หมายความว่าพรรคเพื่อไทยแพ้ สีน้ำเงิน หมายถึงว่าพรรคภูมิใจไทยเข้ามายึด ในปทุมธานี ผมวิพากษ์วิจารณ์ชัดเจนมากครับ แต่ปรากฏว่า ศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้ครับ มันเป็นคนกลุ่มเดียวกัน ที่แข่งกันอยู่ตอนนี้ครับ ผมก็รักท่านนะพี่แจ๊สนะไม่ใช่ว่าผมไม่รักนะ ผมรักท่านนะ แต่ผมเป็นคนวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องแบบนี้ผมต้อง วิพากษ์วิจารณ์แบบไม่เอ็นเอียงไปฝ่ายไหนครับ นะ ผมถึงบอกว่าถ้าเป็นพี่แจ๊สเองนี่ครับใส่เสื้อพรรคเพื่อไทยมาเนี่ยครับ จะทิ้งคะแนนจากลุงชาญ เป็นหลายหมื่นครับ แต่นี่เป็นลุงชาญมาแข่งกับพี่แจ๊สเอง มันถึงออกมาแบบนี้ครับ ถึงออกมาสูสีครับ <coughs> ต้องบอกว่าหืดขึ้นคอ หืดขึ้นคอ มันก็เป็นบริบทหนึ่งแหละครับที่ว่าจะเห็นว่าการต่อสู้ การเมืองท้องถิ่นเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะ หนึ่งเป็นฐานนะครับอนาคตข้างหน้า นะ เป็นข้าราชการการเมืองอนาคตข้างหน้าพรรคการเมืองใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะวางตัวไว้อย่างนี้ครับ อ่ะตรงนี้จบไปนะ ก็แสดงความยินดีกับลุงชาญแสดงความยินดีกับพรรคเพื่อไทยด้วย นะครับ แล้วก็แสดงความเสียใจนะครับไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์ไม่ว่าจะเป็นพี่แจ๊ดเองครับ รู้จักกันนะครับไม่ใช่ไม่รู้จักกันนะฮะ อ่ะ วันหน้าสมัยหน้าถ้าลุงชาญทำไม่ดีครับพี่แจ๊ดก็มีโอกาสจะกลับมาได้เหมือนกันนะครับ ก็สลับกันไปครับ ไม่ใช่สมบัติผัดกันชมนะครับ นะ บ้านเมืองครับไม่ใช่สมบัติผัดกันชมครับ นะ ใครครองใจพี่น้องประชาชนได้ครับคนนั้นเข้าไปอยู่ในสภาคนนั้นเข้าไปบริหารท้องถิ่นครับ อ้าวมาดูนี่หน่อยทีนี้ มาดูสว ที่ผ่านมาครับ เขาก็ฟาดฟัน พูดง่ายๆเยาะเย้ย นะท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ อดีตนายกรัฐมนตรี ปรากฏบอกว่า อยู่ดีๆทำไมต้องเขาเรียกว่า ฆ่าตัวเองอ่ะ เอาตัวเองออกมาจาก กลุ่มสวครับ คืออย่าลืมว่า อย่างพรรคการเมืองที่เขาได้เยอะๆนี่ครับ ที่นักข่าวเขาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยคุณรู้ขนาดไหนนะฮะ คือจังหวะที่รอบหนึ่งรอบสองของมันน่ะรอบไขว้เนี่ยครับเขาลงคะแนนกันทั่วประเทศนะ เออ แต่ถ้าคุณไม่ได้เตรียมการอะไรเลยไว้เลยเนี่ยครับ สู้พวกที่วางแผนไว้ไม่ได้ครับ ที่เขาจะเข้ามาในตำแหน่ง บางคนก็บอกว่าโอ้ยนะ แม้แต่ ท่านอดิศรเองก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าจังหวัดเดียวสิบสี่คน นะฮะ ก็เลยเป็นว่าสวที่เข้ามาในตำแหน่งครับ ก็เขาบอกว่าเป็นสีน้ำเงินเยอะ เอาพูดตรงๆเลยเขาบอกว่าเป็น พรรค ภูมิใจไทยหรอกพูดง่ายๆครับ ใส่เสื้ออย่างนั้น นะ แต่จะจริงหรือไม่จริงอีกเรื่องหนึ่งนะ นะ มันก็เลยเห็นว่าการเข้ามาเป็นสวครั้งนี้ครับ เขาบอกว่า เพื่อไทยแพ้แล้ว ที่จริงแล้วครับเริ่ม เริ่มแรกเดิมทีนี่ครับเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่ายังไงเสียพรรคก้าวไกลก็จะยึด นะ ยึดสว ในสภาผู้แทนราษฎร สภาบนเกือบหมด ที่แรกเขาตั้งกันไว้อย่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆครับ มันก็เลยมองเห็นว่า เออ กฎหมายเขาเขียนไว้ครับ เขาเขียนไว้เป็นเล่มนะ แต่ปรากฏว่า คุณบอกว่าคุณเนี่ยได้กระแสจากพี่น้องประชาชน แต่ปรากฏว่าคุณอ่านกฎหมายไม่ออกอ่ะ ตีกฎหมายไม่เป็นอ่ะ ก็เลยแพ้ไอ้คนที่มันตีกฎหมายเป็นว่าจะวางเริ่มต้นยังไงจะวางเครือข่ายยังไงจะวางคนยังไงครับให้มาเลือกกันเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎรครับเป็นเป็นสว ใช่ไหม ผมถึงบอกว่าไปฝากชีวิตไปฝากอนาคตไว้กับพวกเด็กๆมึงก็ไม่ได้เหมือนกันนะ พอเจอแบบนี้ไปเดี้ยงหมดเลยครับออกมาโวยวายบอกว่าโอ้ยเนี่ย จะมีไปไว้ไปทำไมครับคุณก็ลงไปในเกมเขาแล้วครับกติกาเขาครับคุณไปชกลุมพินีคุณไปชกราชดำเนินครับคุณจะเอากติกาอะไรล่ะครับคุณก็เอากติกาสนามเขามาใช้ ถ้าคุณไม่ชอบกติกาคุณไม่ต้องเข้าไป คุณไม่ต้องไปต่อยคุณไม่ต้องไปชก นั่งดูเฉยๆก็ยังดีครับ แต่คุณเนี่ยลงไปต่อยครับเท่ากับคุณว่าอ่ะผมจะไป กินเงินค่าตัวสนามมวยลุมพินีราชดำเนินละ แต่คุณไม่ยอมรับกติกามันเป็นไปไม่ได้ครับ เนี่ยคุณลงไปชกแล้วคุณแพ้คุณบอกว่าไม่รู้จะไปชกทำไมครับอ้าว เป็นอย่างนั้นไปครับ นั่นหมายความว่ากฎหมายที่เขาเขียนไว้แต่คุณไม่อ่านนะครับกฎหมายยังไม่ยกเลิกครับกฎหมายยังมีอยู่ขั้นตอนในการเลือกสวยังไงครับสมัครสวยังไงครับ เนี่ย คุณสนุกอย่างเดียวครับคุณไม่ลงทุนน่ะ คุณหวังได้อย่างเดียวอ่ะ ทุนไม่ลงอ่ะ ติดนิสัยมาหลายปี ตั้งแต่พักก่อนแล้วมั้งครับ ทำทุกอย่างต้องมีการลงทุนนะครับ ค่าสมัครยังไม่ให้เขาเลยมันก็ไม่ใช่ครับ คุณอยากได้ครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้ครับ วิพากษ์วิจารณ์แค่นี้เดี๋ยวจะไปแทงใจดำคนอื่นเข้า เดี๋ยวจะออกมาโวยวายว่าหนุ่มเสลภูมิเนี่ย มันปากหมาบอกงั้นนะ <laughs> เออ ผมเชื่อว่าแทงใจดำอยู่หลายคนเหมือนกันครับ คิดครับ ที่ผมพูดเนี่ย ผมไม่ได้เข้าข้างใครหรอก นะผมวิพากษ์วิจารณ์ให้ฟังว่าในแง่มุมในการ เนี่ยในการข่าวของผมเนี่ย เออ มีหลายคนครับ อดีต ประธานนปช บอกว่าการข่าวผมอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยนะครับ ก็ผิดตลอดนั่นแหละ การข่าวเขาก็ ไม่ควรให้เงินเดือนครับ ไม่ควรที่จะเป็นการข่าวแล้วครับเออ ว่าเขารายงานมาอย่างนั้นอย่างนี้ครับ เหมือนจะเชื่อถือได้ครับแต่ที่เชื่อถือไม่ได้ <laughs> ฮะ ฝากไว้แค่นี้ครับ นะ ก็ฝากนะครับ คลิปต่อๆไปครับสนับสนุนกันด้วยครับกด Subscribe นะกดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ